สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูมะม่วง มะม่วงลูกเล็กๆเต็มต้น ปีนขึ้นมาบนต้นมา นะดู ออกเยอะมาก เต็มอยู่นะคะ นี่ดู ให้ดู ให้ดูนะคะ ดู เยอะมากๆ ดู มันออกเป็น ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้พาไปกิน ดู มันจะเป็นอย่างนี้ จะตกไหมเนี่ย ดู มันจะเป็นอย่างเงี้ย ลูกมันไม่ใหญ่นะ แต่ว่ามันเยอะมากเลยนะ ดู นี่พามาดู ดู ดูนะคะ อันนี้เมืองไทยมันจะเป็นแบบนี้ปะ ไม่รู้นะ อาจจะอีกตรงนี้ แต่ว่าอันนี้มันลูกเล็กๆนะคะ ลูกขนาดนี้ ไม่โต นี่แก่แล้วนะ มันใกล้จะสุกแล้ว ดูมันเป็นเหลืองๆ เหมือนจะมันจะสุกเลย ดูนะคะ ดูข้างล่าง เยอะมาก นี่นะคะ ดูไอ้นี่ เห็นไหม นี่ค่ะ ดู อันนี้ต้องมาอยู่บนต้นมัน ก็ต้นมันก็ไม่สูง นี่เอาไว้ในกระเป๋าก่อน อันนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ให้ดู เยอะมาก มันเยอะมากๆ แล้วก็ แต่ว่าลูกมันไม่โตเหมือนมะม่วงบ้านเรานะ ลูกมันเหมือนไม่โตเหมือนมะม่วงบ้านเรา ลูกมันอันเล็กๆ เล็กๆ ดูให้ดู แต่เรามันเกิดขึ้นมาดู ดู ดู พวงนี้ก็ ตรงนี้มี ดู ให้ดู เยอะมากๆ นะ ดู มันเหมือนมันใกล้จะสุกแล้วนะ อาจจะเก็บเลย ลมนะ ได้อยู่บนต้นมันนะคะ อยู่บนต้นมันนะคะ ปีนขึ้นบนต้นมัน ก็เห็นเขาก็กิน แต่ว่ามันเหมือนมันจะสุกเลยอะ ไม่รู้มันจะสุกหรือเปล่านะ ถ้าเก็บไปไว้ก็กักอะไร แต่นกมันก็ไม่กินนะ ไม่รู้จะหวานหรือเปล่า นะคะ โอเค ได้ให้ดู อยู่บนต้นมัน ก็ไม่ถ่ายอะไร วันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ ที่นี่เขาจะเลือกตั้งกันก็เลย <laughs> ว่าง ไม่ค่อย ไม่ได้พักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็พอตื่นตั้งแต่ตี 5นะคะ ตื่นตั้งแต่ 5 หน้าขี้เหร่มากเลยเนี่ย น้ำหนักลดเยอะ น้ำหนักเหลืออยู่ 45 โล อาจจะไม่ถึงก็ได้ถึง 44 โลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ให้ดูไม่รู้จะสุกยังไง อยากเจอลูกสุกมันอะ จะตกไหมเนี่ยฉันจะตกไหมเนี่ย นะยังไม่สุกนะ ดูไอ้เต้พวงเนี่ย ดูข้างในดู อันเดียวนะคะเนี่ย มีกี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7มีอยู่8ลูกพวงเดียว พวงเดียวนะคะ8ลูกมีเยอะ มีมากๆแต่ลูกต้นมันก็ไม่สูงนะคะน้องดาก็ปีนขึ้นมาได้ ยังไม่สูงแต่ละกิ่ง ก็ให้ดูมะม่วงบ้านเขานะคะมะม่วงบราซิล ต้นนี้ลูกมันเยอะแต่ว่าลูก พวงหนึ่งมันมีอยู่ เป็นอย่างน้อยๆก็3ลูกอะ มีอยู่กิ่งเดียวเขาเรียกอะไรกิ่งพวงหนึ่ง <laughs> เขาเรียกพวงหนึ่ง มีกิ่งหนึ่ง เนี่ยค่ะ ให้ดู เป็นลิงเป็นข้างอะก็ไม่มีอะไรที่จะอันนั้นละค่ะ ก็ไม่ได้เข้าสวนเพราะว่าไม่มีใครอยู่ค่ะ อันนี้ก็พวงนะ อันนี้ก็3ลูกพวงนึง อันนี้ก็ส่วนมากจะมี3ลูกแต่ว่ามันก็ ไม่ใช่ว่ามีแต่แค่3ลูกมีเยอะมาก ดูจะให้ดูพวงนี้นะคะ อลังการงานสร้างมากมาก อลังการงานสร้างดู นะคะจะเห็นไหมเนี่ย อันนะพวงเดียวนะคะมีกี่ลูก พวงเดียวนะคะมี หนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 7ลูกอะ ไม่รู้มันจะหักไงลมแรงที่นี่ลมแรง ไม่รู้มันจะหักไง ก็เราก็ แต่ละอุ้ย <laughs> น้องได้จะตกตายแล้ว จะให้ดูถ่ายให้ดูนะคะให้ดู ต้นมันก็ไม่สูงหรอกนะ แต่มัน ก็บ้านเรามันก็จะเป็นลูกๆเนาะทีนี้มันเป็นพวงเป็นพวง เยอะมาก ต้นมันไม่สูงนะคะ จะให้ดูนะแต่ละพื้น มันก็ปีนขึ้นมาได้โอ้ ก็ ตอนนี้ก็นะคะก็จะลงแล้ว ก็อยากเห็นเขากินอยู่ข้างล่างนะ คนงานเขากิน แต่เราขึ้นมาดูมันก็ไม่มีลูกสุกมัน พอจับดูมันก็ยังไม่สุก ก็เลยยังไม่ได้กินมันเปรี้ยวตั้งแต่กินเปรี้ยวแล้ว โอเคนะคะ ฝากติดตาม TikTok YouTube นี่ <laughs> โตโด ทั้งหมดเลยนะคะ โอเคนะคะ โอเค มะม่วง มะม่วง มะม่วงก็จะบายบายละ โอเคนะคะ บ๊ายบาย